รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี นี่คือคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม วันเด็กแห่งชาติปีนี้ตรงกับวันที่ 14 มกราคม 2566 เพราะเด็กทุกๆคนก็คืออนาคตของชาตินายธวศักดิ์เกิดมณีผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดหรือสทร.พร้อมคณะเจ้าหน้าที่จากการนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดหรือกนอ.ในนามของคณะทำงานเสริมสร้างชุมชนสัมพันธ์กลุ่มมาบตาพุดคอมเพล็กซ์ร่วมสนับสนุนและจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ขึ้นณห้องสมเจตในสำนักงานการนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด โดยมีนายฉกาจพัฒนศรีผู้อำนวยการสำนักงานการนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเป็นประธาน ในงานมีเด็กๆกว่า 200 คนในเขตเทศบาลเมืองมาบตาพุดและใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมรับฟังความรู้เรื่องของการจราจรและความปลอดภัยบนท้องถนนจากพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจและสี่ฐานความรู้เพื่อฝึกทักษะพัฒนาให้เด็กๆคิดเป็นทำเป็นเรียนรู้เป็นแก้ปัญหาเป็นและอยู่กับผู้อื่นเป็น ภายในงานเด็กๆได้ร่วมเล่นเกมกันอย่างสร้างสรรค์สนุกสนานพร้อมยังได้ลุ้นรางวัลอีกมากมายซึ่งเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานและดังคำขวัญวันเด็กปีนี้ที่ว่ารู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี